สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิก FC กัปตันแป๊ะที่น่ารักทุกท่านครับ เจอกันวันนี้วันอาทิตย์สุดสัปดาห์วันหยุดพักผ่อนของเพื่อนๆหลายๆท่านเป็นยังไงกันบ้างเมื่อวานนะครับบอลยุโรป 2 ตัวมาครบมาเต็มเสียดาย BG แม่งเจอบอลงานหนองบัวพิชยะไม่เป็นไร วันนี้เอากันไปต่อกับ 3 ทีมที่น่าเชียร์มีฟุตบอลนอกกระแสมาฝากด้วย ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องกัปตันแป๊ะรีบกดตอนนี้เลยแนวทางฟุตบอลฟรีๆดีๆแบบนี้มีให้ที่นี่ที่เดียวครับไปลุยกันวันนี้ขอจัดบอลเร็วหน่อยนะครับเอาบอลเลยนะครับบอลเร็วนะครับจะนอนเร็วไหมไม่รู้แต่ไปลุ้นกันวันนี้นะครับคู่แรกทุ่มหนึ่งนะครับ1 ทุ่มฟุตบอลลาลิกาสเปนที่สนามอาบาโกบาไลดอสครับบ้านของเซลตาบีโกวันนี้เปิดบ้านเจอทางด้านบายาโดลิดผลงานก็จะบอกว่า สะดุดกันมาเจ้าบ้านอย่างเซลตาบิโกก็แพ้กันมาติดๆแต่เป็นการแพ้นอกบ้านนะครับสถิตินอกบ้านไม่ดีแต่สถิติในบ้านยัง100%เต็มสำหรับทางด้านเซลตาบิโกส่วนทางด้านผู้มาเยือนอย่างบายาโดลิดนัดล่าสุดโดนบาซ่าตบมาแบบโงหัวไม่ขึ้นเลยนะครับ7ประตูต่อ0และสถิติที่น่าสนใจอีกหนึ่งสถิติครับ Head to Head ที่เจอกันมาที่สนามแห่งนี้เป็นทางด้านเซลตาบีโกครับที่ไล่ยำใหญ่เอาชนะทางด้านบายาโดลิดมา3ประตูต่อ0นะครับก็ต้องบอกว่าด้วยสถิติด้วยผลงานต่างๆแล้วนะครับพอๆกันแต่ผมยังเชื่อมั่นครับเซลตาบีโกสถิติในบ้านยัง100%เต็มนะครับเป็นจุดเด่นเป็นจุดขายของทางด้านเซลตาบิโกและวันนี้สภาพความพร้อมอยู่ทางด้านอาโกอัสปาร์บอกข่าวอีเกเชียสนะครับกองหน้าตัวเก่งวันนี้ก็พร้อมเลยนะครับรวมไปถึงทางด้านโจนาธานบัมบ้าก็พร้อมที่จะออกสตาร์ทเป็นตัวจริง มองหาผู้ชนะชี้ไปอยู่ทางด้านเจ้าบ้านอย่างเซลตาบิโกครับไปลุยกันต่ออีกหนึ่งคู่ครับวันนี้ไปที่ทางด้านลีกเอิงฝรั่งเศสคู่2ทุ่มเป็นบอลเร็วทั้งคู่เลยนะครับวันนี้แรนเปิดสนามโรอาซงปาร์คต้อนรับการมาเยือนทางด้านมองเปรีเย่ผลงานย่ำแย่พอๆกัน 2 เกมที่ผ่านมายังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นนะครับแพ้กันมาด้วยกันทั้งคู่นะครับและวันนี้แรนเองนะครับอาร์มินกูอิรีโรดวิดบาสวันนี้กองหน้าตัวเก่งก็พร้อมครับและวันนี้หากมองหาผู้ชนะครับไม่ต้องคิดมากกัปตันคิดมาให้แล้ววันนี้แรนจะเปิดบ้านเก็บ3แต้มเหนือผู้มาเยือนอย่างทางด้านมองเปรีเย่นะครับปิดท้ายครับตัวสุดท้ายเป็นฟุตบอลนอกกระแสนี่คือบอลทำเงินอีกหนึ่งตัวครับวันนี้ฮอลแลนด์พรีเมียร์ลีกครับก็จะบอกว่าวิลเลียมทเวลในบ้านเจอทางด้าน RKC บอลไววันนี้การันตี3แต้มในบ้านวิลเลียมทเวลลุ้นกินเต็มแค่นั้นเองและนี่คือ3ทีมครับตรงใจกันบ้างไหมหากตรงใจก็จัดขัดใจสวนได้ไม่ว่ากันครับฟุตบอลแม่งไม่มีอะไร 100%แต่สิ่งที่ 100% ข้อมูลแนวทางที่ผมนำมาฝากโชคดีมีชัยครับเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ